สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยกกร.แถลงข่าวประจำเดือนกุมภาพันธ์ 67 นายทวี ปิยพัฒนา รองประธานอาวุโส สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันกกร.โดยมีนายจิรพันธ์ อัศวธนกุล รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นายกอบศักดิ์ดวงดี เลขาธิการสมาคมธนาคารไทยร่วมในการแถลงข่าว เศรษฐกิจโลกปี 2567 มีแนวโน้มขยายตัวใกล้เคียงปีก่อน หลีกเลี่ยงการชะลอตัวรุนแรงได้ เศรษฐกิจโลกปีนี้คาดว่าจะเติบโตได้ที่ราว 3% ปรับตัวดีกว่าประมาณการเดิมเล็กน้อยตามคาดการณ์ของ IMF และ OECD เนื่องจากเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังแข็งแกร่งแม้ดอกเบี้ยสูง และเศรษฐกิจจีนที่คาดจะมีแรงหนุนจากมาตรการภาครัฐ สอดคล้องกับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ในเดือนมกราคมที่ดีขึ้น การส่งออกของไทยยังขยายตัวได้แต่มีความเสี่ยงมากขึ้นจากปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ การส่งออกสินค้ามีแนวโน้มขยายตัวประมาณ 2-3% ในปีนี้ ตามการฟื้นตัวของประเทศตลาดเกิดใหม่ และวัฏจักรสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ อย่างไรก็ตามยังเผชิญความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์หลายปัจจัยทั้ง 1. การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นหลายประเทศ ซึ่งอาจเกิดการปรับเปลี่ยนทางนโยบายสำคัญ 2. ผลกระทบจากสงครามที่ขยายวง โดยเฉพาะอิสราเอลฮามาสที่ส่งผลให้ค่าระวางเรือเพิ่ม และกระทบกับราคาพลังงานและ 3. ปัญหาความไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้าน และ 4. การแข่งขันกับสินค้าจีนในประเทศเพื่อนบ้าน เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้แต่ยังอ่อนแอ แม้ภาคการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยหนุนเศรษฐกิจ แต่ภาคการผลิตหดตัวต่อเนื่องทำให้การฟื้นตัวไม่ทั่วถึง ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่ติดลบต่อเนื่องเป็นสัญญาณความอ่อนแอของเศรษฐกิจในประเทศ ถือเป็นสัญญาณที่ควรติดตาม นอกจากนี้ปัญหาเชิงโครงสร้างของไทยทำให้เศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัว ขณะที่สินค้าไทยหลายรายการเริ่มไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งนี้กกร.ได้มีข้อเสนอเพิ่มเติมเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างภาครัฐอาทิเช่นการใช้ local content ภายในประเทศ หรือวัสดุที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Made in Thailand และเครื่องหมายรับรอง Green Product โดยจะมีการรวบรวมรายละเอียดและนำเสนอรัฐบาลให้พิจารณาต่อไป
นะครับเด็กๆเกือบ1.2 ล้าน นะครับแล้วก็ปี ที่แล้วนะปีนี้ก็ตั้งเป้าส่งออก
ทางที่จะสามารถช่วยแก้ไขหนี้ของกับประชาชนได้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็แก้ได้ตรงจุดและยั่งยืน ซึ่งจะมีผลต่อเนื่อง
คือวันนี้เนี่ย สินค้าจากต่างชาติเข้ามาเดี๋ยวนี้เยอะมาก ฉะนั้นเนี่ย วิธีการป้องกันนะป้องกันไม่ใช่ไปห้ามนะ หนึ่งก็คือให้สมอเนี่ย มาตรฐานสินค้าทุก
กันก็จะต้องเร่งในเรื่องของการให้ความรู้หรือ financial literacy กับกลุ่มลูกหนี้นะครับว่า ตัวเขาเองก็ มี ในเรื่องของความรับผิดชอบวินัยกับตัวเอง ในเรื่องของการก่อหนี้ที่มีประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและระบบเศรษฐกิจได้อย่างเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัว มาตรการ responsible lending ครับก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานแล้วก็พี่ๆเพื่อทราบครับ
ขอบคุณครับ
ตามประเมินผลกระทบของมาตรการต่อการเข้าถึงสินเชื่อด้วยนะครับเนื่องจากบางส่วนเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีการ ทาง ลูกหนี้เนี่ยมีความจำเป็นต้อง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย